เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ประเทศสิงคโปร์มีการแข่งขันทำอาหารในระดับนานาชาตินะคะ ทีมไทยได้ส่งระดับมืออาชีพเข้าร่วมด้วย แต่ปรากฏว่าก็ได้ส่งกลุ่มเยาวชนเข้าแข่งขันนะคะ เทียบรุ่นเลยเข้าไปแข่งขันในเวทีเดียวกับโค้ชกุ๊กทำอาหารระดับมืออาชีพนะคะ ปรากฏว่าเยาวชนของไทยฝีมือไม่ธรรมดานะคะ คว้าเหรียญกลับมาบ้านได้ด้วย ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
ทำอาหารตะวันออกให้หน้าตาเป็นตะวันตก เป็นโจทย์การแข่งขันที่บาส หรือวัฒนศักดิ์ช่างเก็บวัย ยี่สิบสี่ ปี เชฟป้ายแดงที่เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้รับ กติกากำหนดให้ต้องทำอาหาร สี่ รายการให้อยู่ในจานเดียวกัน และต้องมีครบทั้งต้มผัดแกงทอด เมนูที่บาสทำจึงประกอบไปด้วยข้าวผัดต้มยำ เขียวหวานกุ้ง ทูน่าฟู และถั่วฝักยาวผัดกะปิ บาสในวัย ยี่สิบสี่ ปีตัวแทนจากประเทศไทยนะคะ แม้จะดูอายุน้อยที่สุดในจำนวนผู้เข้าแข่งขันจากทุกๆประเทศนะคะ แต่ว่าการแข่งขันในประเภท Eat Meet Waste ในครั้งนี้นะคะ บาสเลือกที่จะได้โชว์วิธีการที่ได้ใช้ทักษะต่างๆให้กรรมการได้เห็นค่ะ แม้กระทั่งขั้นตอนของการหุงข้าวก็จะไม่มีการใช้หม้อหุงข้าวนะคะ เขาเลือกใช้วิธีการหุงข้าวด้วยเตาแก๊สค่ะ ทุกขั้นตอนได้แสดงทักษะหลายอย่างอวดกรรมการ นอกจากการหุงข้าวแล้วก็ยังมีการหั่นผักและตัดแต่งเนื้อสัตว์ นอกจากอาศัยความชำนาญเพราะต้องทำให้สวยแล้ว ยังต้องคล่องแคล่วและวางแผนมาอย่างดี เพื่อทำให้เสร็จได้ภายใน หกสิบ นาทีตามกติกา โจทย์การแข่งขันไม่ง่ายสำหรับผู้เข้าแข่งขันอย่างบาส เพราะอายุยังถือว่าอยู่ในระดับเยาวชนสำหรับการแข่งขันสนามนี้และเมื่อเทียบกับคู่ต่อสู้แต่ละประเทศที่ส่งระดับเชฟโรงแรมกวาดรางวัลมาแล้วนับไม่ถ้วน งานนี้จึงหินไม่น้อย แต่เชฟวิลแมนลีออง ผู้ฝึกสอนชาวสิงคโปร์และผู้ก่อตั้งสถาบันฝึกอบรมอาหารแห่งประเทศไทย ตั้งใจส่งให้บาสและเยาวชนอีกหลายคนเข้าแข่งขันเทียบชั้นมืออาชีพ เพื่อให้เด็กๆมีประสบการณ์และพัฒนาฝีมือได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งบาสก็เรียนถูกเรียนผิดสมหวังได้เหรียญและผิดหวังกลับบ้านมือเปล่ามาแล้วหลายครั้ง เวลาดำเนินไปอย่างรวดเร็วในขณะที่อาหารของบาสดูเหมือนจะทำไม่ได้ตามเวลาที่เคยฝึกซ้อม ยิ่งเร่งมือก็ดูเหมือนยิ่งลนลาน หาของที่ต้องการไม่เจอ ในที่สุดผลงานของบาสก็ส่งให้กรรมการได้ชิมเกินเวลาไปหลายนาที บาสถูกตำหนิทันทีจากเชฟวิลแมน
เราเราจะไม่ทันตรงนี้สุดท้าย เพราะว่าเมื่อกี้เกินเวลามาประมาณห้านาที
ทำไมถึงเกินนะคะ
เพราะว่าเมนูเราปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยครับ เปลี่ยนใหม่สดหน้างานเลย เพราะว่าเราก่อนเรามาเนี่ยเราเราบีบกันหน่อยนึง แล้วก็เมนูดูแล้วมันง่ายเกินอาจจะแพ้คู่แข่งก็เลยทำขั้นตอนให้มันยากขึ้น ก็เลยเป็นช่วงหนึ่งที่อาจจะต้องเสียเวลา
ดูหน้าตาเขารู้ก่อนเข้าสนามใช่ไหมครับเขา รู้สึกว่าเขาเหมือนมั่นใจมากอ่ะคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนรู้สึกว่าเออง่ายๆสบายๆชิวๆหนึ่งชั่วโมงสี่จานคงไม่มีปัญหานั้น เขาเรียกว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าประมาทมั้งประมาทมั้งประมาทมากๆแล้วจนเมื่อกี้ไอ้ก็ออกมาเสร็จพวกก็ใส่ไปแล้วครับ
เช่นเดียวกับแอมนักศึกษาชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตแม้จะไม่ใช่มืออาชีพแต่เชฟวิลแมนก็พาเขามาฝึกฝนที่สถาบันฝึกอบรมอาหารแห่งประเทศไทยและส่งเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ไปแข่งมาแล้วหลายสนามโจทย์ซีฟู้ดสำหรับเขาในสนามนี้จึงเป็นอีกครั้งที่ทำให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากการแข่งขันนอกประเทศ
อย่างเตาอันนี้เราจะแบบเห็นแบบแค่แบบไม่เราจะแบบไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้เตาแก๊ส มันจะสะดวกกว่าแล้วแบบมันจะมีแบบทุกที่ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบเพจที่เป็นคนคนลวดความร้อนใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ในครัวเขาไม่ค่อยใช้กันครับ ถ้าคุณได้เหรียญทองคุณก็ไม่รู้ว่าคุณมีข้อผิดพลาดอะไร แต่ถ้าคุณได้ดิพโลมาได้ทองแดงคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราพลาดอันนี้ว่ะแล้วครั้งต่อไปเราจะไม่เป็นแบบนี้ครับ
ทฤษฎีคือทฤษฎี นะครับทุกคนอ่านหนังสือกระดาษขาวหมึกดำอ่านแค่นั้นแต่ชีวิตจริงใช่หรือเปล่าชีวิตจริงประสบการณ์ที่เราเคยผ่าน ทุกวันทุกวันนี้จะตามทฤษฎีที่เราเขียนไว้หรือเปล่ามันไม่ใช่นะชีวิตจริงประสบการณ์จริงอีกแบบหนึ่งนะครับสู้ตรงต้องใช้ประสบการณ์อย่างเช่นที่เราทำอยู่ใช่ไหมทฤษฎีที่ไม่ได้เขียน นะครับ ที่มาพิสูจน์ถ่ายทอดให้เด็กไทยเขาฟังเขาดูด้วยอย่างนี้ประสบการณ์เราจะแน่นขึ้นเวลาเจอปัญหาจริงอะไรเงี้ยเขาจะแก้ไขปัญหาให้ได้อย่างเช่นวันนี้อะไรเงี้ย สมมติเขาแก้แก้ไขปัญหาได้ที่สนาม นั้นชีวิตจริงเขาไปทำงานที่โรงแรมที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะ แก้ปัญหาได้ทันที
การแข่งขันในรายการ Food Hotel Asia Culinary Challenge สองพันสิบสอง ที่ประเทศสิงคโปร์ ทีมไทยโดยสถาบันฝึกอบรมอาหารแห่งประเทศไทย หรือ Thailand Culinary Academy ส่งเชฟเข้าแข่งขันทั้งหมด สิบเจ็ด คน ในจำนวนนี้เป็นเยาวชนที่เข้าแข่งขันรุ่นมืออาชีพกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่มีเยาวชนคนไหนพลาดเหรียญรางวัลจากการแข่งขันอย่างบาสได้หนึ่งเหรียญทองแดง ขณะที่แอมคว้าหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญทองแดง ผู้ฝึกสอนยืนยันว่านี่เป็นสิ่งยืนยันว่าประสบการณ์ในสนามแข่งที่ผ่านมาทำให้วัยไม่เป็นอุปสรรค ซึ่งในประเทศไทยยังมีเยาวชนอีกจำนวนมากที่มีความสามารถในการทำอาหาร แต่ยังขาดโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนพวกเขาตั้งแต่วัยเด็ก วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงานจากประเทศสิงคโปร์